อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอีเวนต์ ประจำวันที่ สอง มีนา นะครับ อ่า ก็อีเวนต์แรกเป็นอีเวนต์ลูกเต๋านะครับ อ่าก็จะมาทำกันก่อนนะครับ ค่าซื้อคือหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ อ่า ซื้อไปเลย ส่วนซื้อด้วยเพชรก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่า เรามาดูค่าอัพนะครับ ตังค์ผมตอนนี้มีอยู่ห้าแสนเจ็ดนะครับ อืม หมดไปประมาณสี่แสนนะครับ อ่า สี่แสนถึงห้าแสนก็รวมๆแล้วใช้ตังค์ในการซื้อลูกเต๋าก็ประมาณ แสน หกแสนเจ็ดนะครับ อ่า แล้วมาดูกันนะครับ คู่ชี้ซามเหมือนเดิมนะครับ แต่คุ้มเต่า คุ้มเต่า คุ้มเต่าแค่สี่สิบนะ อันเดิมยังสี่สิบสอง ห้อยมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ จะนักทางส่วนลดการซื้อต่อนะครับ อ่า ก็ status ประมาณนี้นะครับ อีกอีเวนต์หนึ่งเป็นอีเวนต์นี้ครับ อ่า สุ่มการ์ด เอ้ยไม่สุ่มการ์ดนี่สุ่มจี้ เป็นจี้เครื่องกำเนิดลุ่มดำนะครับ อ่า ก็ ใช้ได้กับทุกด้านนะครับ ก็มาเปิดกันเลยครับ อืม ของผมมีน้อยเดียว มีน้อย <laughs> มีนิดนึงนะครับ อ่า ในนี้ หมดอย่างว่า มาไหม ไม่ได้นะครับ โอ้โห ได้อะไรเลยเถอะ เปิดไปเลยครับ ได้ยี่สิบคุ้มไหมนะ ทำไมแลได้ยาก ทำไม เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อืม เฮ้ย อ๋อ ได้แล้วครับ ลืม ลืมไปว่ามันให้มาอัพ อืม ไม่ต้องเปิดสำเร็จเลยก็ได้นะครับ ขอโทษจริงๆครับ ลืมลืมลืม อ่ะ เปิดหมดยัง อืม น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่า มันมีให้มาอัปเกรดนะครับ เป็น A หรือ A บวกนะครับ อ่า เมื่อกี้นี้ผมได้เป็นอะไร ผมได้เป็น A บวกด้วย อ่า เพิ่มอัตราด้วยนะครับ อืม ถือว่าเยี่ยมยอด อืม อ่า ไปเลยครับ อ่า อุ้ย ไปซูมกันดีกว่าครับ ห้าสิบนะครับ อ่า โอ้ สองบิน รอบนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า ก็พอดีกว่าเนาะ เพราะว่ารอบนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ อ่า อัปเกรด อืม อ่า มารวมกันดีกว่าครับ รวม ปึ๊บ ได้เป็น S นะครับ อ่า เราก็มาอัปเกรดต่อ อื้อหือ แตกหมดปะเนี่ย ดูทรงไม่น่ารอด อ่า หืม คุ้มไหมเนี่ย อ๋อ ผมบอกให้นะครับว่าจี้นี้เป็นจี้ที่เล่นได้ดีอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ในห้องแพทเดียวๆ ด้านที่เล่นได้ดีคือ ด้าน เอ่อ อะไรวะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ป้อมปราการครับ เออ เพราะว่าเล่นได้ดียังไง เพราะว่าเป็น มันจะสร้างหลุมดำครับ แล้วเราสร้างหลุมดำไว้ตรงฐานของฝ่ายตรงข้ามมันก็จะยิงเราไม่ได้ครับ อ่า ประมาณนั้น รวมครับ อืม ไม่ครบนี่ว่าลืม อัปเกรดก่อน เอ้ย ไม่เอาแว่น งวดนี้ไม่มีออฟดีๆมาใช่ไหมเนี่ย แป๊บนึงครับ รวมจี้เครื่องล่าง ก็ยังไม่มีออฟอะไรดีๆมานะครับ รวมเลยครับมา ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห โอเคครับ น่าอัพแล้วครับ ผมอัพเลย อัพแน่ครับ ไม่ต้องห่วง <laughs> ออฟดี เอ้ย ออฟดีมากเลยครับ ผมตามหามาตั้งนาน หืม ใช้ได้ ใช้ได้ โห ก็ลองมาอัพกันนะครับ โอ้โห ซูมอีกดีกว่าครับ ไม่เอา ทำไมผมรู้สึกว่าได้ จี เอส ง่าย แล้วคือมันเป็น จี เอ นี้ด้วย <laughs> คิดตันในอำเภอ อ่ะ อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ไม่น่าเลย พอครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอ เก็บไว้ โอ้โห ติด อื้อหือ แป๊บหนึ่งนะครับ มันกี่เปอร์เซ็นต์กันนะ แปดสิบเอ็ด ผมผมอัพเต็มแล้วกัน อืม น่าลองเอาไปเล่นแล้วครับ อืม ถือว่าดี อ่า ก็ อีเวนต์เลนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อืม ยังมีให้ซุ่มเหมือนเดิม อ่า การ์ดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อืม ถ้าทำได้ที่ข้างหลังนี้ก็ได้เป็นสามร้อยเพชรนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอจบการรีวิวอีเวนต์ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อืม ถ้าชอบกดไลค์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อ ไปแล้วครับ